สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาลงแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ จำนวนสี่สูตร เป็นสูตรเก่าทั้งสี่สูตรนะครับซึ่งเดินต่อเนื่องมาจากงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาออกหกสามนะครับแต้มรวมสองตัวล่างสี่สูตรก็ชนกันที่แต้มเก้านะครับได้เก้าพอดีนะครับ ทั้งสี่สูตร เป็นสูตรเก่านะครับเดินมาร้อยกว่างวดนะครับร้อยสามสิบกว่างวดนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆนะครับเพราะผมติ๊กไว้ให้ทำไว้บ้างแล้วนะครับ เป็นสูตรเก่าอ่ะก็สมาชิกก็ผ่านตามายิ่งสมาชิกเก่าก็จะรู้กันอยู่นะครับก็เลยไม่ต้อง พูดอะไรกันเยอะ อ่ะงวดที่ผ่านมาผมลงไปตั้งสี่สูตรนี้นะฮะสูตรที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบงวดเดินร้อยสามสามร้อยสามประมาณนี้สูตรที่หนึ่งเป็นสูตรแปดตัวนะงวดที่ผ่านมาได้เก้านะครับ อ่าสูตรที่สองก็ได้เก้าสูตรที่สามก็ได้เก้าสูตรที่สี่ก็ได้เก้านะครับศูนย์ สอง สี่ แปด เก้าทั้งหมดชนกันห้าตัวสี่สูตรก็ได้เต็มเก้านะครับผมจะใช้สี่สูตรเดิมนะครับ สี่สูตรเดิม เอาแบบเร็วๆกันเลยนะ นะสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับลงช่องมาใกล้เคียงกันนะครับก็อยู่ประมาณที่ผมลงมาประมาณสิบงวดสิบเอ็ดงวดนะครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ นะ ลงมาสิบงวดสิบ เนี่ยให้ดูไปเมื่อกี้นะอันนี้ผมทำให้แล้วนะงวดที่จะอ่าเวลาสุดงวดที่ที่จะถึงเนี่ยนะเนี่ย ผมบวกให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่สองก็เหมือนนี้เหมือนกันแต่ว่า ผมไม่ต้องหยิบมาให้แล้วนะฮะ อ่าลงช่องมาพอๆ เท่าเทียมกันหมดประมาณสิบ สิบงวดนะครับลงช่องมา สูตรที่หนึ่งเป็นสูตรแปดตัวนะครับ อ่าส่วนสูตรที่สองกับสูตรที่สามเป็นสูตรเก้าตัวนะครับลงช่องมาประมาณสิบงวดเท่ากันนะ นี่ผมงวดที่จะถึงเนี่ยผมทำมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะ อ่าถัดมานะครับ สูตรที่ ไอ เป็นสูตรที่ สี่นะครับสูตรที่สี่เดินมาประมาณเก้าสิบงวดนะครับ อ่าสูตรนี้มันจะไปติ๊กคู่กับสูตรอื่นอยู่นะครับผมก็เลยให้ดูแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตัวเต็มกัน อันนี้ผมทำให้แล้วเหมือนกันครับเดินมาประมาณเก้าสิบงวดวันที่ผ่านมาก็ได้เก้าเหมือนกันนะครับ นะ อันนี้ได้สูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดนะ ส่วน อ่านี่ก็ วันนี้นะ อ่างวดที่ผ่านมานะครับ วันนี้ วันนี้ผมก็ทำไว้แล้วนะ เมื่อกี้ที่ผมติ๊กให้นะฮะ อ่า ก็เหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่นะครับ อ่าผมเบิกบวกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าทวนทวนเผื่อบวกผิดบวกอะไรนะ อ่าแปดบวกเจ็ดได้ห้าห้าบวกแปด ได้สามสามบวกได้เก้าเก้าบวกสองได้หนึ่งหนึ่งบวกแปดได้เก้าเก้าบวกเจ็ดได้หกหกบวกสี่ได้ศูนย์เก้าบวกสี่ได้สามสามบวกเก้าได้สองนะครับ สองบวกสองนะจะได้สี่อย่างนั้นบวกมาสี่พอดีบรรทัดตรงนี้ไม่ได้เป็นนะอ่าเข้าใจตามนี้เลยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เป็นสูตรแปดตัวนะ ส่วนที่สองสี่ บวกศูนย์ได้สี่สี่บวกหกได้ศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้แปดแปดบวกสี่ได้สอง สองบวกสองได้สี่สี่บวกสามได้เจ็ดเจ็ดบวกเก้าได้หกนะครับ อาหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งบวกสองนี้ได้สามสี่ห้านะครับเก้าตัวนะครับ ถัดมาสูตรที่สามนะครับเก้าบวกแปดได้เจ็ดเจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกสองได้ห้าห้าบวกหกได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่ได้ห้าห้าบวกสี่ได้เก้าเก้าบวกเจ็ดได้หกหกบวกแปดได้สี่สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะเก้าตัวเหมือนกันนะครับ สูตรที่สี่นะครับเก้าบวกแปดได้เจ็ดเจ็ดบวกสามได้ศูนย์สองบวกสองได้สี่สี่บวกหกได้ศูนย์หกบวก เก้าบวกหกได้ห้าห้าบวกเก้าได้สี่สี่บวกหกได้ศูนย์นะครับถูกต้องนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดนะครับ ทั้งสี่สูตรนะครับชนกันที่ศูนย์สี่ ห้าหกแปดห้าตัวเหมือนเดิมนะครับเท่ากับวันที่ผ่านมานะครับ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เข้าใจเราจะไปจับชนกับแต้ม อ่าเด่น ล่างแบบห้าตัวก็ได้ครับเด่นล่างแบบห้าตัวที่ผมลงให้ไปนะครับ อ่ารู้สึกว่าจะชนกันที่เก้ากับห้าอะไรเนี่ยอ่า อ่านี่แต้มรวม ก็โอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นสูตรเก่าเข้าใจกันมาก พอแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงสูตร อื่นๆลงไปให้นะครับทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าทั้งเลขเด่นบนเด่นล่างนะครับ นะ ปักสิบล่างปักหน่วยล่าง นะ โอเคนะครับสวัสดีครับ